ปลาไม่มี มีแต่ปู เป็นปลาเลยเนี่ย หือ อุ้ย ได้ยินเสียงปลาครับ ได้ยินเสียงปลาแล้ว มีปูเพิ่มไหม อุ้ย ไอช่อน สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันทำงานสุดท้ายเนาะ ท่ามกลางฝนตกนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ปรึ้มๆ ตอนนี้ตกหนักเลยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะตกหนักนะ แต่น้ำก็ท่วมแล้ว แต่ตรงนี้ยังมีน้ำน้อยอยู่ ยังไม่ทันมานะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเจอลมพายุที่มันพังนะ ผมได้รื้อออกแล้วนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าที่นี่ฝนจะตกแรงมาก แล้วก็ลมแรงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไอ้ที่ปลูกไว้มันก็พังเหมือนเดิมนะ แล้วก็ในร่องนี้ก็น้ำมีปลาเริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวใส่ลอบดู เอ้ย ใส่ลอบที่ใส่ไว้ก่อนนะ จะได้ปลาไหมนะ คือก่อนเข้าสวนแวะดูลอบกันเลยเนาะ เนี่ย เพิ่งจอดรถเลย เห็นปลามันวิ่ง ไป ปลาไม่มี มีแต่ปู อุ้ย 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 ถือว่าโอเคนะ ตัวมันเริ่มเลย กล้ามมันเริ่มเลย เอาเก็บไว้ก่อน ได้สองตัวครับ ไม่กล้าถ่ายมากนะ ฟ้าร้องปรึ้มๆ เลยตอนนี้ เอ๊ะ ปลามีนะ แต่มันไม่เข้าเลย แต่หรือมันโดดออกนะ ดักใหม่ครับ ดักใหม่ ดักก่อน ดักก่อน โอเค ได้ปลาสองตัว ถือว่าโอเคแล้ว โอ้ บรรยากาศมืดตึ๊บเลย ทั้งที่อยู่ประมาณ 5 โมงกว่านิดๆ นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งไป เสียงปลา กุ๊บกับกุ๊บกับเลย ตรงนั้นไม่ค่อยจะได้หวังนะ ไปเข้าไปดูในสวนครับ ได้ปูสองตัวเนาะไปดูในสวนครับ ดูดิปลาเยอะนะครับนี่ปลา ในร่องนี่เดี๋ยว ต้องทำยังไงฮะให้ปลามันเข้า พังหมดแล้วครับนี่ดูดิ โอ้ย ลมแรงครับลมแรงพายุมา โอ้โห น้ำเต็มสระเลยเต็มเรือด้วยเอา นะครับ โอ้พายุแรง นู่นนะกระชังไปนู่นนะ ยกอันนี้ดูก่อนเนาะ ที่ว่าผมซื้อมาที่ดักกุ้งอ่ะ ขังไว้แต่เมื่อวานแล้วนะ เนี่ย กุ้งมันมีครับนี่เต้นดึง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 เนี่ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ย สะสมครับสะสมเดี๋ยวปลาร้าใส่นะเอาปลาร้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ ฝนปล่อยๆลงเม็ดมาแล้วครับ เดี๋ยวว่าจะไปทำที่ รอบใหม่ ดูดิว่าเราจะทำให้ มันเป็นป่าหญ้าเนาะแต่ได้ยินเสียงปลามันอันนี้นะน่าจะเป็นปลาใหญ่ด้วยครับ มันอยู่ในร่องแล้วไม่หญ้าเยอะ เดี๋ยวลองแหวกแหวกแหวกมาให้มัน เข้ามาในรอบเนาะ ตอนนี้ลอง ตกปลาด้วย ตอนนี้ไม่กล้าถ่ายมากนะครับฟ้าร้อง แรงมากเลยปิดหมดเลยครับ ทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็สัญญาณมือถือ กลัวฟ้าครับกลัวฟ้า เดี๋ยวจะเอากุ้งใส่ด้วยนะ จะลองเกี่ยวกุ้งใส่ด้วยนะ ก็จะปักเบ็ดนะครับยังไม่มีเหยื่อเลยไม่รู้ไส้เดือนมีเปล่า โอ้ฟ้าแรงครับฟ้าแลบ ลงเม็ด ตอนนี้ฝนลงเม็ดนะครับ ฝนลงเม็ดหนักเลย เริ่มมาแล้วเริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว <coughs> เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับตอนนี้รู้สึกจะมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับเดี๋ยวถ้าได้ปลาจะให้ดูนะครับเดี๋ยวไว้ทำอะไรก่อนเนาะเดี๋ยวเจอนะครับวันนี้นะครับ ดูฝน ฝนลงเม็ดมานะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไปถางมุมสระทางนู้นนะที่มันเป็นป่า มัน เพิ่งรู้ว่าน้ำลงตรงนั้นนะว่าทำไมปลามันถึงไปออตรงนั้น มันเป็นน้ำลงสายปลาหนีออกทางนู้นครับถึงว่า ก็เลยเอาลอบไปดักไว้นะแล้วก็ไปขุดไส้เดือนมานะ ปักเบ็ดได้2ที่ ก็คือตรงเนี้ย ในนา เอ้ยปักเบ็ดได้3คันในนานะครับ ว่าจะหาเหยื่ออีกสักหน่อยก่อน เดี๋ยวรอมันค่ำๆอาจจะใช้เหยื่อเขียดเนาะเพราะว่า รู้สึกว่า ปลามันออกดีเหลือเกินนะ เดี๋ยวไปหาเขียดก่อนครับว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่รอมืดๆก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องเตรียม ดูของดูอะไรก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ที่มันเลื้อน้ำมันขังเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขอไปรื้อของแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาครับโอ้ฝนไม่ขาดเม็ดเลยครับตอนนี้ ก็ได้เขียดมา กี่ตัว4 5 6ตัวเนาะ ก็ลองใส่ไปในนาดู นะไม่ได้เอาไปใส่ให้ดูนะพอดีว่า ฝนมันตกไม่ขาดเม็ดนะฮะขาตั้งกล้องก็ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็ใส่ในสระด้วยก็ สระเก่าก็ใส่นะสระเก่าลองใส่ดูสัก2คันแล้วก็ สระตรงที่น้ำลง แล้วก็ ประมาณ3คันนะครับแล้วในนา3คัน ลองดูครับ ก็ ลองเขียดใส่ดูนะเพราะว่าผมได้ยินเสียงปลามันเยอะมากเพราะมันตื่นน้ำเนาะน้ำน่าจะเยอะและคิดว่าวันพรุ่งนี้น้ำคงจะล้นสระอีกแล้วเพราะว่ามันไหลลงมุมนู่นโอ้โหไหลอย่างเยอะเลย นะ วันนี้ว่ามี ไอ้อะไรมาให้เจ้าที่เลยเนาะ ยุงก็เยอะครับ ฟืนก็เปียกไม่รู้ทำไงเนี่ยจุดติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ฟืนก็เปียกหมดเลย ก็อยากจะจุด เตาอยู่นะแต่ฟืนมันเปียกเลยต้องหาก่อนครับ ยุงครับยุงไม่ไหว หาอะไรมาจุดฟืนตรงนี้มันมีน้ำมันพืชเก่าอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูนะฮะ เปียกใส่ <coughs> เปียกก็ใส่ไปตามเปียกนะฮะนะตอนนี้ เกิดมีน้ำมันพืชเก่านะครับ มันเหลืออยู่ที่นี่เนาะ ขวดอันนี้เมื่อไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเหลืออยู่นิดนึงแต่ขวดที่เคยเติมมันหมดไปแล้ว ได้กลิ่นปลาเค็มด้วยสงสัยน้ำมัน <laughs> ทอดปลาเค็ม บางครั้งฟืนมันเปียกข้างนอกครับ แต่ว่าเราก็ เอาไอ้ไม้ผ่ามีดผ่าไม้ ไปเลยเพราะข้างในมันอาจจะไม่เปียกนะ แล้วก็ทีนี้ก็ หากระดุมกระดาษได้ก็ใส่ไปเลยครับ เอาน้ำมันราดเลยนะตอนนี้รอลุ้นเอานะครับ ไม้มันก็เปียก คงจะเปียกจริงแหละตอนนี้ลุกด้วย น้ำมันนะน้ำมันเก่าอ่ะ วันนี้ก็ลองลุ้นดูนะครับฝนยังปล่อยๆอยู่เลยแล้วก็ฟ้ามัน รอบด้านเลยตอนนี้นะครับ ได้กลัวอะไรนะกลัวฟ้านะ แล้วก็ไปกัดมืดมืดมืดดีมืดดี ลองดูว่า วันนี้ ฟังเสียงเอาปลาจะกินหรือเปล่า นะใส่เหยื่อเขียดไปแล้ว ลองดูนะครับในนาไม่เคยใส่เหยื่อเขียดนะ ใส่แต่หัวใจไก่กับไส้เดือน นะครับเดี๋ยวถ้ามันได้ยินเสียงปลาเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ตอนนี้ลอง ฟังก่อนนี่ ได้ยินแต่เสียงเขียด จับปลามันก็ออกบ้างนะ ตุ๊บตับตุ๊บตับไม่รู้มันกินอะไร ถ้ากินเหยื่อเรามันต้อง ดังกว่านี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ได้ยินเสียงปลากินนะฮะ ฝั่งเนี้ยเดี๋ยว ไม่รู้ติดหรือเปล่า ในน้ำเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนกัน มันตีไปรอบนึงแหละแต่ไม่ติดนะฮะ อันนี้เหยื่อเขียด ไหนวะ โอ้เขียดตายแล้วครับ อ๋อนึกว่าตาย ได้ยินเสียงมันตี ไปดูรังอื่นครับเม็ดอยู่เลย ได้ยินเสียงมันตีนะครับ โอ้ยไอช่อนหรือปลานิลเนี่ย โอ้เขียดตายอีกแล้วครับ เนี่ย ขาวไม่แล่นเลยเอ้า ยัง ปักไปดิ ได้ยินเสียงมันตียังตุ๊บนึกว่ามันติด ในนานี่ผมว่ามีลุ้นนะครับ นู่นยังอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอฟังเสียงนะ ไฟก็เริ่มติดแล้วครับ เจอน้ำมันไปเป็นไงน้ำมันเก่า ว่ามันเปียกแต่ เสียงปลาตีแล้วครับ เดี๋ยว เสียงปลามันตีเหยื่อนะ หรือมันออกเฉยๆ โอ้ ทำให้ดีใจนะ มืดตึ๊บแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ 2 ทุ่มแล้วครับ ผมว่าวันพรุ่งนี้ได้ลุ้นนะ ถ้าปักไว้คืนนี้นะ เพราะว่าเราลองใส่เหยื่อเขียดไว้นะ ได้ลุ้นได้ลุ้น เบ็ดมันก็ไม่พอเนาะ เพราะเบ็ดมันหักหมดเลยอ่ะ เนี่ย หัก โอ้ มันไม่มีไม้ดีๆ นะครับ มันไม่มีไม้ดีๆ เลย เห็นแต่พี่ๆ นะครับ หลายคนเขาปัก เขาได้กันจังเนาะ ทุ่งนาบ้านเราเนาะ ปลาเยอะนะ ตามธรรมชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอีสานทางเหนือเนาะ โอ้ เขาได้ทุกวันเลย ผมนี่ถ้าได้ถือว่าฟลุก <laughs> ได้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เป็นเพื่อนกันก่อนเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ยังมีพี่ๆ ที่เข้ามาติดตามใหม่ๆ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมก็ได้ไปตอบคอมเมนต์ช้าบ้าง ก็อย่าว่ากันนะครับ แต่พยายามเข้าไปตอบ แล้วก็เข้าไปดูติดตามพี่ๆ เขาด้วยทุกคนนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะ ที่เขาเข้ามาดู ไม่ว่าเป็นเพื่อนฝูง เสียงปลาตลอดเลย ก็การใช้ชีวิตแบบเนี้ยนะครับ มันก็หายากเนาะ สำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะครับ เพราะว่าผมก็ยังบ้านๆ อยู่นะฮะ ยังบ้านๆ อยู่นะครับ แล้วหลายคนก็วันหยุดก็ได้มาเที่ยวนะครับ มาหานะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ยังมีธรรมชาติ ส่วนใหญ่ก็พาครอบครัวมาเที่ยวกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ใครที่ดูผมแล้วก็ช่วยกดติดตามเป็นเพื่อนหน่อยเนาะ กดไลค์ให้กันด้วย เสียงอะไร เดี๋ยวไปดู ได้ยินสองรอบแล้วนะครับ จุดเดิมไม่ติดครับ โอ้ เขียดก็ไม่ตายด้วย เอา เป็นปลาเลยเนี่ย หือ โอ้ เดี๋ยวลองฟังใหม่นะ ได้ยินสองสามรอบแล้ว ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มันออก มันตีเหยื่อนะครับ แต่มันไม่ติดเนาะ เบ็ดมันไม่ดีอะเนาะ โอ้ พี่ๆ คนไหนอยากส่งเบ็ดมาให้ก็ลองส่งให้สัก 20 คันนะ <laughs> ไม่กินเลย <coughs> ไม่ใช่ไม่กินนะ กินแต่มันไม่ติดนะครับ เขียดตายหมดเลยนะ ตีเหยื่อนะ โอ้ ก็วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้ลุ้นนะ เป็นวันหยุดเนาะ เข้ามาดูกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าฟ้ามันแลบมาแรงอีกแล้วนะครับ ฝนก็ยังแบบปรอยๆ เม็ดตลอดเวลาเลยนะฮะ วันนี้ก็เลยไม่ได้กับข้าวเลยนะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันต่อนะครับ มื้อเย็นลดความอ้วนก็ได้นะ <laughs> ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็มาดูผลงานหน่อยเนาะ ของเมื่อวานที่เราปักเบ็ดไว้เมื่อคืนนะครับ กลับบ้านยังไม่ถึงดีเลย ดีนะกลับ ตัดสินใจกลับก่อน ลมมานะครับ ฝนมานะ ตอนนี้ก็ยังมาถึงอยู่ที่ทางเข้านะครับ เดี๋ยวจะดูตรงนี้นะฮะ เสาล้มทับหมดแล้วนะ พังแล้วมั้ง นี่ ไอ้โง่ผมพังแล้วมั้งนี่ เสาปูนล้มทับใส่นะครับ โอ้ ไอ้ลอบที่ดักตรงนู้นน่ะ ผมไม่ได้ใส่แล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้แม่น้ำมันแรงขึ้นแล้ว เพราะว่าผมย้ายไปใส่ที่น้ำมันตก ที่ผมบอกว่าน้ำมันไหลเข้าสระ ดูรอบสักหน่อยก่อนเข้าสวน อุ้ย ได้ยินเสียงปลาครับ ได้ยินเสียงปลาแล้ว จะปูเพิ่มไหม อุ้ย ไอช่อน ไอช่อน อุ้ย สองตัว มีปูอีกสองตัว ไปดูกัน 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 อุ้ย ช่อนสามตัว ช่อนน้อย อันนี้ต้องปล่อยนะฮะ ตัวน้อยต้องปล่อย ส่วนปูตัวใหญ่มากเลย อะไรมาดึงเชือก ลมเหรอ เดี๋ยวนะ ปูนี่มันตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ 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 เนี่ย ตัวเมีย อุ้ย โอ้ย กล้องเกือบตกน้ำ เนี่ย ปูตัวใหญ่ ปลาช่อนนี่ก็ขังไว้ก่อนเนาะ ไซส์กินได้นะเนี่ย ไซส์กินได้ เดี๋ยว ไซส์นี้กินได้ โอ้ ขังไว้ก่อน ขังไว้ก่อน หมาน หมาน หมานแล้ว โอ้ หมานสองตัวละ อ่ะ โอ้ ปล่อยหลุดน้ำ เออ นั่น ช่างมัน อยู่ในสระ ตัวน้อยนี่นะครับ ตัวน้อย ตัวน้อยผมก็จะปล่อยในนี้ก็แล้วกัน เอาขังไว้ใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูเบ็ดกันเนาะ เดี๋ยวไปดูเบ็ดกัน ก่อนดูเบ็ดผมลองยกกุ้งนวลเนาะ ผมก็กลัวสะพานมันหัก เออ พอมีอยู่นะ เฮ้ย อะไรวะ สองตัวไว้ก่อน กุ้งตัวใหญ่ละ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเบ็ดกันครับ ว่าจะได้ ในนาแห้วนะ ตีเหยื่อหมดเลย ตรงนี้ก็ตีเหยื่อ สายเบ็ดขึ้นมาพันข้างบนเลยนะครับ ผ่านมาเห็นสองคันละ ฝั่งนู้นนะ เหยื่อกระเด็นขึ้นมาข้างบน ตรงนี้ก็ตีเหยื่อนะครับ เขียดตายไปเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไม่กินนะ บอกเขาไม่กินเลยเนาะ ไปดูตรงนู้น ไปดูตรงนู้น ไปดูสุดท้ายดีกว่าเนาะ สุดท้ายก็ไม่กินนะครับ เขียดตายไปแล้ว ตรงนี้น้ำมันลงเห็นไหม ไม่รู้ปลามันมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าฝนมันเนี่ย ฝนมันหยุดเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปไว้ที่นาเหมือนเดิม รอบตรงเนี้ย ดักจากในนา โอ้โห มีแต่หอยเชอรี่ลูกเบ้อเริ่มเลย <laughs> ไม่กินนะ ไม่กิน ปลาปักเบ็ดแห้วนะ ได้ปลาในลอบแทนเนาะ โอเคครับ ครับ วันนี้ก็ได้ปลาจากลอบเนาะกับปูนะครับ ก็ถือว่าได้ปลามาสองตัว แล้วก็ได้ปลาหมอที่วันนั้น ไอ้ที่มันกินเบ็ดอะ อยู่ในนี่อีกตัวหนึ่ง สรุปแล้วได้ปลาช่อนนะ ปลาช่อนก็หนึ่งตัวเนาะ เดี๋ยวก็หาเพิ่มเอานะครับ แต่ได้ปูด้วย ได้หอยด้วย หอยลูกใหญ่ๆ เลยนะเมื่อกี้ ที่น้ำมันล้นอ่ะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เป็นเพื่อนก่อนนะ ใครดูแล้วก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้คนบ้านนอกอยู่ในเมืองด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ ของการใช้ชีวิตนะครับ ของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์เรื่องพื้นที่ก่อนนะ ตอนนี้มันล้มละลาย มันลายไปหมดแล้วนะ ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ก็เป็นธรรมดานะครับ ได้ก็ได้กินนะครับ แล้วก็ลงคลิปเหมือนเดิม คิดถึงเพื่อนๆ ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ